ฮัลโหลสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่อง PB Finland
Channel
มือนี้นะครับผมเราจะพาไปดูบ้านน้ำตาลได้ยินข่าวว่า
เป็นที่สุด
ตั้งแต่มาอยู่แสงทองฟินแลนด์ได้เก็บตังค์แบบเล็กผสมน้อยเก็บเล็กผสมน้อย จนว่าตอนนี้กำลังจะทำกำแพงเมืองจีนใหม่ใช่ไหม
แมน
กำแพงอู่ฮั่นหรือเมืองจีน
กำแพงอู่ฮั่น
กำแพงอู่ฮั่นบ่
อูฮันไม่เอาเดี๋ยวเป็นโควิด
ตอนนี้ทำอะไรที่บ้านใหม่บ้างตอนเนี้ย
ทำรั้ว
ทำรั้วเตี๋ยหน้าบ้าน
หน้าบ้านใช่ เพราะพี่บิ๊กทำข้างบ้านแล้วไง
อ๋อ แหมอันหน้าบ้านมึงเนี่ยเป็นสิทธิประโยชน์ของมึงเลยแต่ข้างบ้านเนี่ยกูทำเต็ม เดี๋ยวน้ำตาลปกติมึงต้องออกช่วยกูครึ่งหนึ่งนะ
ไม่ออกได้ ไม่เป็นไรเป็นพี่ชายก็ต้องออก
น้ำตาลจะพาไปดูรั้วใหม่
แล้วมันก็จะเปียกกันในรองเท้าพี่ยินนะ
เออ
ไม่เป็นไรได้อยู่
รองเท้าหนูสูงนะ
ไม่ติดนะ
ไปเบิ้งรั้วใหม่บ้านน้ำตาลรั้วบ้านอยู่ใกล้กันทุกคนบ้านอยู่ใกล้กันนี่
ขนาดรองเท้าลงสูงมันยังโดนน้ำเลย
ติดกัน
แบบแต่ว่าบ้านอันนี้แบบแปลกๆเนาะรั้วสีคนละสีแบบไล่สีมาเลยอะ ลุ้นบ้านน้ำตาลเป็นสีไหนนี่หรือเป็นทรงกระสังกะสี
ไม่สังกะสีพวกหนูทำแบบนี้
อ๋อ
จะเป็นแบบนี้แต่ว่า ประมาณนี้แหละ
แบบนี้เหรอ
ใช่ก่ออิฐสองสามก้อนไงบ้านพี่สอง
อันนี้บ้านคุณพ่อ บ้านคุณพ่ออยู่นี่นะฮะบ้านคุณพ่ออยู่นี่
ช่างเดียวกันกับช่างพี่นั่นแหละ
จ้าฉันรู้อยู่ นี่ไงจ้า
บ้านพี่สองก้อนบ้านหนูก็สาม
โอ้ยน้ำบ้านมึงท่วมจริงๆน้ำตาลมีคลองมีสระน้ำส่วนตัวเอาเกือบจะเปียกปะเนี่ย
นั่นแหละขนาดเขาสูงสูงยังเปียก
อันนี้คือรั้วเหรอน้ำตาลนี่เหรอ
อืมแต่ว่า มันจะมีเหลือที่พ่อทำเองด้วย
เหรอ
พ่อจะทำเอง
อันนั้นบ้าน หลวงคุณพอหลอด ไปได้ปะนี่ สวัสดีครับ
ไปได้ ครับ พี่ไปได้
ดีครับผม
ไปได้
เกือบให้เปียกปะนี่
เปียกอยู่นะ
มีสิทธิ์
โอ้ยเปียกดอกมันสูงพ่ออยู่ หรือเปล่า
ของยัง
ทำไม
ไม่
สูง
มันจมลงเรื่อยๆอ่ะ
ก็ใช่ไงมันลึกไปเรื่อยๆหมดแล้วเนี่ยนะมันก็หมด
ของยังสูง
โอ้ย โอ้ย บ้านคุณน้ำตาล คุณดำเข้าไปสิลูกเข้าไป เพิ่งกำลังเห็ดหัวใหม่ กำลังทำรั้วใหม่
เมื่อเช้ามันเปิดเพลงลูกสาวอยู่
ดี
โจ้เด้
เปิดเสียงลูกสาวเพิ่นน่ะ
เปิดเพลงโชว์ดอก
ว้ายกูจะย่านเด้กูย่านเด้ หัวไม้น้ำตาลพี่น้อง บ้านเธอเป็นอย่างคือมีน้ำอยู่ข้างหน้าตลอดเวลา
ไม่รู้จะทำยังไงล่ะ
มันลง
คุณพ่อไปไหนคะ
พ่อพาน้องไปซื้อชุดนักเรียน
อ๋อเราเปิดซื้อพวกนี้เหรอ
เปิดเทอมละ17
อันนี้ทีมช่าง ทีมช่างสวัสดีครับ ทีมสร้างพี่น้อง
ก็เย็นแต่ว่าทางตอนเย็นอยู่ดิ
ไปชม
ถ้าไม่มีแอร์ก็เย็น
ทางตอนเย็นอยู่
จริงเหรอน้ำอ้อยไปเตยไปไหน
ไปเตยก็ไปซื้อกางเกง
เนี่ยมันลงโอ้แต่นอนเด่นดีเนาะเย็นไหม
โอ้
นาราน่ารักแบบยัง
โหดูรั้วบ้านพี่แบบตางานตามมาน้ำตาล เอามาแม่ครึ่งนึง
ไม่มีหรอ
พลังงาน
กูหักเอาได้หลายแต่กูวิ่งกันเนี่ยมึงอยู่กูจะหักเอาเลย อันนี้รั้วบ้านคุณวาลุน
เราต้องฟ้อนเกี้ยวกันเพราะว่า FC จะซื้อ AirPad ให้
อะไร AirPad
iPad
iPad
ใช่ถ้าหนูฟ้อนเกี้ยว
แล้วมึงหากินง่ายจะเอากูไปหากินเหรอมึงอะ แล้วกูได้อะไร
ไม่ได้ ก็เพื่อนบอกว่าให้พอก็พี่แพรพูดเองเมื่อคืน
นี่เจ้าแม่มันน้ำตาล บ้านน้ำตาลมีเจ้าแม่ไหม
ดีแล้ว
อะไรนะ
ต่อไปนี้ก็จะไม่จ่ายเงินค่ามินแล้วเพราะว่าหักค่ากำแพง
บ้านน้ำตาลมีเจ้าแม่ไหม
ไม่มีกะอยู่มา10 ปีก็ไม่มีเจ้าแม่เหมือนบ้านพี่บิ๊ก
ไม่มีเพราะว่าอะไรมัน
แต่บ้านน้ำตาลมันดูไปตามมีเด้แต่บ่มีแต่บ้าน
มันไม่มีจริงๆ
บอ
ไหนบิ๊กน่ะเป็นแต่
มัน บ่เห็นเพราะว่ามันบ่มีคนมาส่องเบิ่งเถื่อ
ไม่ มันไม่มีจริงๆ
อ๋อ ของเขาน่ะแบบบ่เป็นตามีกันยังมี
ถ้ามีพ่อหนูก็จับกินเลย
ฮะ
ไม่ต้องกลัว
พ่อไอ้น้ำตามันกินไงมันเลยไม่มี
อ๋อจับกินก็เลยไม่มีอุ้ยตายแล้ว
ถ้าเรากินมันจะไม่มา
รั่วไหม
พี่ก็ลองกินดูสิมันจะไม่ไปบ้าง
วะ
แต่สวยนะรั่วโซนนี้ก็สวยนะเป็นแบบ feel แบบสังกะสีแบบ
feel แบบไหน
feel ไม่กล้าปีนไงมันบาดไง
เดี๋ยวไม่แพ้กล้าปีนเนาะ
ไม่ใช่กล้ากิน
เออ
ข้างหลังเป็นปูนพี่น้อง
ป่าเยอะเนาะบ้านเรา พ่อหนูทำโคมอะไรก็ไม่รู้ข้างหลัง
กำลังก็เป็นปลานั่นแหละเป็นปลานั่นแหละข้างหลัง
พ่อน้ำตาลเป็นสร้างอันนั้น
จะทำแบบบ้าน ไหน
พอควบหัวปลา เฮ็ดไปที่เฮ็ดแดงมึงเนี่ยเฮ็ดไปขังจากของ
แล้วก็ทำอีกแล้วนะทำอีกข้างหลังก็ทำ
ก็ที่อันนี้มานะก็ที่อันนี้มาพี่ดิ
ที่ติดกันเลยจ้า
บ้านติดกันสามหลัง
เดี๋ยวน้องโกกิแกก็จะมา ถมดินข้างหลังอยู่คุณบุรอดบอก
เพียงของพ่อ
จะมาอยู่ใกล้พ่อน้องโกกิจะมาอยู่ใกล้พ่อ
หนูก็จะเลื้อยขึ้นอันเนี้ยขึ้นกำแพงเมืองจีนของพี่แล้วก็ลงไป ทำไมพี่ไม่ทำกำแพงแบบนี้วะข้างหลังอะ
อันไหน
แต่มันก็มองเห็นกันได้
เฮ็ดอะไรอย่างมันเป๊ะมันเป๊ะที่ทำอย่างนี้ประหยัดราคาได้นี่ทำอย่างนี้เนี่ย ประหยัดราคาเข้าใจไหม
นี่ก็สังกะสีอย่างดี
รั้วสังกะสีประหยัดราคา
พ่อบอกว่าสังกะสีดีอันเนี้ย กี่ปีมันสิแบบนานไปมันก็ยังจะเหมือนเดิม
ก็ดี
แต่ว่าถ้า
เฮ็ดปูนนี่ต่างๆมันก็บอกซอยอะไรบ่เฮ็ด แต่เมื่อไหร่สร้างมาเฮ็ดปูนอยู่ เฮ็ดปูนขึ้นทึบไปเลย
โอ๊ย
เมื่อไหร่ไปอยากเห็นหน้ามันน่ะ
มันหนูก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งคนเราอย่างกับเรา
มาน้ำตาลค่ะ
ยานี่จ้ะ
ไปเรา เตรียมตัวเดินทาง
ทำบ่อยเหรอ
น้องก็ไปด้วย
ก็จะไปร้องเพลงไงตอนนี้
ก็หนู
คืนนี้นะว่าคืนเวที
น่ะดูไลฟ์สดพี่หนูก็เลยไปเคาะประตูน้ำอ้อยบอกให้มันไปอาบน้ำ ดูไลฟ์สดที่พี่พูดไง
เออ พี่ไม่ได้พูดเออ FC พูด
FC บอกว่าอยากให้นักร้องขึ้น
พี่นั่นแหละก็
เจ๊น้ำตาลน้ำตาลทำมาหมดเท่าไหร่เนี่ยคะ
เวที
เออ กำลังจะบอกขอแบงคารัวกลางแน่
เออ
ไม่
อย่าให้ปล้นนะคะ
เออ
คุณเจ๊
อันนี้คุณมาสั่งฉันทำหน้าบ้านนะ
นะ อย่าให้เป็นเจ๊นะ น้ำตาลก็สวยขึ้นแท้เนาะทุกวันนี้ทำอะไรมาเนาะ
ไม่ได้ทำอะไร
ทั้งสวยทั้งสูงทั้งขาว
เออออละ
ขาก็ใหญ่
โอ๊ย
ขาใหญ่กว่าต้นสนุกอีก
<laughs> มองนี้เป็นรูปมันเป็นน้ำพี่น้อง
ไปต่อไพ่เรียกเดี๋ยวบ่นี่ เอาเรียกว่าไพ่ซะ
เออเป็นเจ้าบ้านตั้งแต่นี้บ้านอื่นมาเป็น
มันเป็นมันมีอะไร แล้วก็เป็นตรงนี้ได้สังเกตบ้างบ่
โอ้ยหน้าบ้านเดียว
หนูต้องเอาดินมาลงหนูต้องเอาดินมาลงลูกหนูต้องซื้อดินแล้วหนูต้องมาลงลูกเนี่ยตรงเนี้ย
เหมือนบ้านพี่ไงมันพี่ก็ซื้อดินมาใช่ไหม
ใช่ ถ้าหนูไม่ซื้อมาก็เป็นแอ่งเห็นไหมน้ำมันจะสุดแค่บ้านฉันนะคะ เห็นไหมคะ
จริง เลี้ยงปลาไงให้ปลามันกิน
ปลากระเบนเด นี่แหละพี่น้อง หาเงินมาก็มาทำ
ข้างนอกก็สวยนะ
นะครับดูแล บ้านตัวเองหาเงินมาแล้วก็มา
มันเกิดเองตาม
ปรับปรุงบ้านตัวเองน้ำตาลนะแม่ทำไว้ให้แล้วก็มาปรับปรุงเอาพี่น้องดินเพิ่งเฮ็ดให้แล้วที่เหลือก็มาปรับปรุงเอาหาเงินหาค่ามากก็เฮ็ดเอา
ใช่ ไม่สร้างบ้านใหม่
ดีกว่าหมดประโยชน์ไปมึงจะไปสร้างอะไรบ้านมึงอยู่กันก็อยู่ให้หมดเลยนะ รีโนเวทเอา หมดไม่เยอะ
FC บอกว่าให้
ทาสีแล้วก็ทำฝ้าแล้วก็น่าอยู่แล้วอ่ะ
โอ้ ใช่
วันไหนมีเงินเยอะๆค่อยทำใหม่
ตอนกลับหนูกลับมากับพี่เลย เพราะไม่รู้จะกลับรถคันนั้น
เออ
I love สองโอ I love สอง
รถบัสกำลังเดินทาง เอาหน้าไหม คือสดสวยเสีย อีหลีสวยอีหลี
ตัวอยากจะ
เหมือนสวรรค์แบบว่าบันดาลมาให้สวยขนาดนี้เลยอ่ะ
การเห็นโอซีฉันบอก
โอ้ย เฮียนี่จักหน่อยกับเฮีย
เนี่ยกับจะเป็นอย่างผู้ใช้กางเกงอยู่
ใครเห็นโอซี
เดี๋ยวอันน้องการสิอยากเด้
โอ้ตัวน้องเค น้องเคต้องอยาก
เนี่ยคือไปเถอะ
นั่นซีกลับข้างในหมดแรง
อ๋อก็สิบ่อยู่นำเจ้าบ่เงี้ยจะคอยเจ้าเรียกคนมาก่อนสิ
เออ ก็อยู่นี่ละพยายามกับสิเมื่อมันบ่
เออบ่ต้องเมื่อ
เธออยู่นี่ละเธอต้อง
ก็ได้ล่ะคนก็อยู่นี่ล่ะ
มีงานอยู่ยังมีงานอะไรสดอยู่
คนก็อยู่นี่ล่ะเออเมื่อเด้ เธอสิเสื้อผ้าบ่พาเสื้อผ้า อีดีเนาะค่ะแบบย่อยๆแต่งตัวแบบนั้น
แซ่บบ่จ้า
มือเลยไหม
แบบ
นะครับ
แบบดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีหลายไอ้เป็นนอนดีสอยก็เป็นนอนจะไม่อยากนอนน้ำบอดหลาย ดิลุย คิดหอดบอดหลายอยากนอนน้ำบอดหลายนอนดีสอยก็ไป หมอมันมีแอร์สบายสบาย คิดหอดหลาย
มีเงินหน่อยนะ
จ้า ลูกน้องเพื่อนน่ะ ลูกน้องเพื่อนน่ะ เมื่อนี้ไม่ได้เขา ไปกับมี่มาเมื่อนี้อาจารย์
ได้ครับ
เมื่อนี้ไม่ได้เขากับมี่สิ
อ๋อวันท่าน ผมไม่ได้เข้าครับวันนี้มา
ลาบก้อยซอยแสบต้มไก่แสบบ่
บ้าง วันนี้มาอีจานอาหารบ่
วันนี้มาอาจารย์
บ่เขาเวิร์กไว้
บ่
อาจารย์เฉลิมชัย
เออเฉลิมชัยก็คือหนู หนูก็คือเฉลิมชัยนะลูก
หัว
ว่าเขาจะยัง อาจารย์จะกินเขามัน
น้ำตามาคุมแล้ว FC มาขันเต้นคู่ไม่แฟนจะได้ไอแพดพนะมือแรงพนะล่ำฟอนคู่นะซื้อได้ไอแพดฉันมาฉันคือสิบ่ได้หยังฉันก็จะได้ฟอนฟรีซื้อ น้ำตาลได้ไอแพดฉันบ่ได้หยังแม่ ฉันบ่ยอมเด้อ ถ้าฟอนเกี่ยวพี่ได้ไอแพดพนะแล้วฉันได้อะไรเนี่ย
มันก็ได้วันเกิดหนูพอดีไง
นี่
แต่วันเกิดกูมึงจะให้อะไรกูรู้อยู่นะทอง3 บาทกูรู้อยู่
พี่บังคับหนู พี่บังคับหนูไง
กูรู้อยู่มึงจะให้กูหน่อยกูรู้
ก็พี่เอาเองหนูไม่ได้ให้
ขอบใจ มันจะให้เฮาอยู่ หักเฮา
กินแล้วฉันกินมาแต่บ้าน
FC กับรุ่นดิ น้ำตาใส่ทอง3 บาทอีหลีบอก FC ก็ยังรุ่นอยู่เนี่ย เขาก็ว่าเขาก็ร่องใจน้ำตานึกกันล่ะ
บอกเอง FC ช่วย
คันว่าออกซื้อวันนี้บ่ได้มึงก็ตายโลด
ช่วยหนูด้วยนะ FC
แต่บอกหุ้งพี่น้อง
ตอนพี่วินหน้าแดงเนาะ เป็นแบบ
ร้องไห้ทั้งคืนไง คิดถึงบ้านมาก
เด็กคิดไปบ้านเลย
อะไร
เด็กคิดแล้ว เด็กคิดแล้วเนาะ
2 3 FC มาหาถึงบ้าน FC พียูนิรี FC สนอนฟินแลนด์
วิได้ไก่ค่ะ
เออไก่ขาวมาอีกเอามาอีกเจ้
บ่เห็นมันไก่เบิ้งมันไก่อีหลีไม่ได้ไก่
นวดนวดนวด
ตอแหล
อ๋อ มันเป็นเรื่องอะไรแหม จริงๆค่ะ
ก็รู้จัก
ใครอยู่ในห้องนี้คะ อู้น้องน้ำอ้อยเป่าผมสลวยสวยงามเลยค่ะ ดั่งนางงามช่อง3เลยค่ะ คืนนี้ขึ้นเวทีเหรอคะ
ค่ะ
คืนนี้ขึ้นเวทีใช่ไหมคะ ร้องผลงานเพลงอะไรคะ
ไม่รู้ค่ะ
ขึ้นไปเต้นบ่
ไม่รู้เหมือนกันหนูเพิ่งรู้ว่าหนูไม่ได้ขึ้น
โอ้ โอ้ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
โอ้เต้นได้ลื่นเต้นออกนะคะ ถ้าตื่นเต้นจะลื่นเต้นออก ห้องโกกิ ห้องคุณหญิง ตายแล้วพรุ่งนี้โกกิอุดรแฟนจะไม่มาหาบ่เนาะ
ไม่มีหรอกค่ะ
แฟนขับรถกิ่งมารับบ่เนาะ
ว้ายโอ้ยแรงนะ
ปัดโท น้องสาวตัวไหนรถนา
ไปแล้วรถบัสไปแล้วพี่น้อง
ไปแล้ว
ไปแล้ว โอเคพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้เท่านี้สักวันนะครับผมอัปเดตบ้านพักอุดรธานีเจอกันครับสวัสดีครับ